บายดีบายดีพี่น้องงับเข่าขาเนี่ยขาใหญ่ๆนะมากินสมมากอียงกาะมากแพนมากแพนเอาแล้วกินละอันนั้นหรอกินเพนกินน้องเคยกินลุงแพนกินแล้วนะกินหนักจ้ะโอ้กินหนักกินหนักนี่ยาพนน่ะหัดลุ่มได้เจ้าเลยแพนเคยบว่านะเพนน่ะตอไม้มันน่ะพัดลม จวสองอย่างบอกกูในมันเลยได้เดี๋ยวจะทลำหืมรวมนี้แล้วหืมแกเป็น,นอะไรคส่วนนอนเลยเนาะนางนอมโทรมาน้ำลายเฮย เ็ดหนายุ่งคิ้วขมวดนั่อยู่เบิ่งในกล่องมันน่ะางามได้สิหวานเนาะวานนึงหาเอาสบายดีเอฟีเนี่ยสบายดีเอฟซีสดีพี่น้องิเบิ่งปิ่นสนำนากเอกเนี่งงนว่านางกินกลัวนางเองนนกน,กงนางกินกบค่ะเบิ่งรู้ปิ่นน,าน,านันปิ่นหนาใย่ยนเบงรู กะขาวจ๊อมลองกล่องกูเบิ้งเลยิเห็นทุกมึงคุมคนนะตัวชุกตัวส้มส้มม่อะไชิอีมปะมอมอโมเฮดเม่นเม่นมอเฮดสะบโตนะมาติตินเหลบนี้ กินัวนีผระจำรักมาาร้อยงามอยู่บเวเอองามอยู่่างล็บเล้าคุณงามอยู่ตัวอย่างงามโว้โอ้ยเล็ดพี่แ่งถามอยู่สั่นคนนี้ก็บโต๊มแม่นมีน้องอัตโต้กน้องบ้น้ะบ้ออะ พ่อฮักกุ้งมาเลยหอดแท้หลดกับหลดธรรมดาห่วนี่ก็สีขี้ไ่ได้แล้วยนต้องเอาตีนใหญ่เลยคือหลดนางเฟินกีหรุมึง CPX ปะขี่ CPX ถุนเลยเอาตีนมันจะบวบอันเนาะขี่รถคันเล็น้อยน้ำหมูนอนแดงๆงานเอาคุมสมบ แต่หนวดชกเค้เนี่ยช่เลยกินแดงเลยคุณฮะบอนะกินกับแจ่วนน้แบอนะกินกับแจ่วน้ำแบคุณนะเขาใส่น้ำได้บอร์หรือน้ำยังมดนเห็ดเวียกตัวตัว Đây. Oh đây, bà. Yeah. Mm. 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 con, đây xe. เราไี่ได้กินเปลือกบนอ๋อเรากินแต่ในบอกอ๋อออกจากแล้วเอ้ยแกเปลือกไม่ไดิจะกินได้บันทังเปลือกไในเลยถ้าอยากอิ่มไว้ก็กินทั้งเปลือกถ้าอยากนัานอิม่มกินแต่ในมันละนลวลม,มันมาแต่ใส่นิดเดียวเองม้อยหนึงน่งแต่คือมคออย่างาใครเนี่ยได้ยังมีหนึ่งอันนึงกินทั้งทางตาทางกระชังไป

ไอบ้บอกไอไอ้าไอาไอานางกับยดกิวหนูนอยู่ได้บดกระคับแบดม,มัมบนบดกระคับสักข้าวไหวเฉพาะของเราด้วยหัวทอของโตของโตเสียบข้าวเดียวหนึ่งร่อยรสเมือเอามาให้เลยสักน้ำเนี่ย ไปได้เงินก่อนด้ที่ซื้อออเนีนใหม่จังซี่หรือจังโป๊ะที่ไป<า>ซื้อเอาตัวมันสาเขาเขาไว้์สาสามสิบนาทีเต็มหนุนแม่พาไปน้องสะพร์ทเขาเก็บเงิอตลาดแต่กูมึงมีแหละไปตลาดหนึ่งโมงเฮ้ยกูซาาแบ็กก่อนแบ็กมืดแล้วนี่ เมกกินบลูกอ,อันนี้ตักอ,อากินขนม,นมนเลยอาวาเอาวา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 าว,าวาดีเลยเฮยขาเป็นหลินนะเอ้เสียงดังด้อ ย่มอเราทรบ่าอีหยังหลุดทุกมาเช็ดเช็ดคุงเาเหยียบพ่อหบัดนเห็หนงงอนเยนโัพท์อีองเรเห็นคลิปอยู่อนาเกินจักหน่อยเด้อจักน้อยลูกถ่ายคลิปก่อนสิหน่อยเด้อรอรอนั่งอนั้นกัจักหน่อยเด้อลูกเด้อ มวยพี่นออ้องพ่อแล้วสมดีห้องหูเอ้าปลาสียงาหางฉ่ำปวดูป้าปลาาวชียัาหางดูกินตัวมันสุกนะใครเนี้ยมันบอกวไหนกินนิเบี้ยบางกินหนนะ ยุดเลยเนาะมันยังบริบายเบียกเลยสู๋อ่าบริบยเจ็บหิ่มมันขนมในห่างขนมเขาอบไปหิ่มนั่น่ะเอามาไหวไปเอาเอาไหวง่ะให้ลูกชูกินเถะใช้กระเป๋าพี่วะนี่เอาามกินี่ในกล่องเลยเอาออกมาให้เด็กน้อยดะกินนูกอยากจะกินร่วเอื้อยมึงบม่ได้กินเลยบ่ได้เดี๋วก็ไ้เอื้อยกินจะกินเราทวงหนึ่งลุง มันอาตูเลยแล้วแกก็เสือเองมาปลุกเขาแม่บอกแกให้ดอกปั้นเอื้อยเนี่ยเอื้อย่าบกินรยังเลยเราจะให้าะไแกนี่เพากินหลายอันแล้วทั้งโอรีโอทั้งเลทั้งนมเอื้อยกินแน่เป็นยานหมดหมดอดหมดกัดมัน มดกัดมือมันนั่นมดแดงไพ่กัดมือมันเล็กหน่อยหลายเพียงเลยเรื่องขนมนี่เท่าไดก็บพวกลายนี่เขาหยาดกันนี่โอ้พอดี้งหัวเงีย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 ดิ้งห เขาแบ่งข้ายหาพันอยื้อหาพันอชมก็แ้กะกินบ้างกินบ้าง้า่าขงมันเปยปล่กงเปแล้วมันหมักเห็ดคือโผมันผมันจะเห็ดอยูได้ตาทางเห็ดคือโผเห็ดเนืนึงผมันหมัก เออใช่รึเยืนเด้อให้ย่ออน้่ไปไหมดนี้นดูค่ะซื้อใหม่นั่นแหละดูกเวลาเอินมาเอามันบอมาเอาบอกลายลืออะไรกันทงของมันเบิ้ดมันเอาไปกินอไ้แบบนี้เกาะบนเกาะเฮียแล้ ค่ะนั่นเค้นคือบใส่กระติกเบอเปียกเขาก็ว่ายุ่น้ำหรออือยังไรมาว่ะเอาเบั้ขนมเบิด,ดแ,ลแ,ลลบแล้วก็โง่มากแล้วก็เห็ดหนางอแล้วบาดนี่ยใช่โอ้บอกมาเอาตอนสื่อมาเลยจับไปโลดบกักแม่องมันเบดิดมันกินกันใหม่ไปเลยเลยนะ ออออออไปละพี่น้องเอ้๋อวย,ยวชวนกูไปบ้านบายบายบายแลไปสู้เอ้ยกินอยู่ในไป